สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะคือ Palette Naked 3 จาก Urban Decay นั่นเองนะคะพิมได้รับ palette นี้เนี่ยมาสักประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะลุควันนี้ก็แต่งด้วย Naked 3 นั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามจะมาพูดถึง Naked 3 อย่างเดียวมันก็ดู Naked 3 ไปหน่อยนะคะพิมก็เลยเอา Naked ทั้ง 1 2 3 นะคะมาให้ดูในวิดีโอนี้ไปเลยนะคะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าเดี๋ยวจะยกปุ๊บตกปั๊บนะคะอันบนสุดคือเบอร์ 1 อันที่ 2 คือเบอร์ 2 อันสุดท้ายด้านล่างคือเบอร์ 3 นะคะถ้าคุณสังเกตเฉดโทนสีอะไรแบบนี้อะไรนะคะอันบนเนี่ยจะออกโทนน้ำตาลน้ำตาลทองทองมีแบบ gunmetal อะไรแบบนี้นะคะส่วนอันกลางเนี่ยนะคะจะออกโทนแบบเทาเทาทองทองเทาเทาทองทองแล้วก็มีสีดำปิดท้ายอยู่ตรงนี้นะคะส่วนอันล่างสุด Naked 3 นะคะจะเป็นโทนออกสีชมพูชมพู mauve ชมพูน้ำตาลอมน้ำตาลเลยประมาณนี้นะคะคือเรียกว่าแต่งมาแล้วอ่อนใสอ่อนบางนะคะในความคิดเห็นของพิมนะหลังจากที่พิมเปิดทั้ง3อันนี้มาประกบกันแล้วเนี่ยนะคะพิมรู้สึกว่าถ้าคุณอยากจะเลือกซื้อนะอยากจะเลือกซื้อเรามี budget แค่อันเดียวเลือกซื้อ1หรือเลือกซื้อ2นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี budget สำหรับ2อันพิมแนะนำว่าคุณซื้อ1กับ3หรือ2กับ3นะคะคือเรียกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมี1กับ2พร้อมกันนะคะ1กับ2คือพิมว่ามันมีความใกล้เคียงกันมากเกินไปนะคะถ้าเกิดคุณจะเอาแบบเอาสตางค์มาซื้ออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับความแตกต่างของ1 2 3 ก็คือ palette Naked เฉยๆนะคะคือ Naked 1เนี่ยนะคะจะมาพร้อมกับแปรงที่แบบว่าหัวเดียวกระเทียมลีบคือมีด้านเดียวแบบนี้นะคะไม่ได้มี2ด้านมีด้านเดียวนี้แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Urban Decay Primer Potion ที่เป็นหลอดเล็กๆนะคะแล้วก็เข้าใจว่าบางช่วงก็แถมบางช่วงก็ไม่แถมอะไรประมาณนี้นะคะก็คือจะมาแบบนั้นแต่ที่ไม่ชอบตรงที่แบบมันเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะมันดูเน่าๆมันดูเละๆแล้วก็แบบดูดิมันเหี่ยว มันเหี่ยวสุดขีดอะไรแบบนี้นะคะมันดูไม่สะอาดอะไม่ชอบนะคะไม่ชอบเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีตังค์สำหรับซื้อ2 palette เนี่ยซื้อ2กับ3จะคุ้มกว่าเพราะว่า2เนี่ยก็เป็นแบบ tin แบบนี้มาอยู่แล้วนะคะแล้วก็สีสันก็เป็นสีสันที่แบบว่าใช้แล้วก็ชื่นชอบนะคะสามารถใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็สำหรับแปรงนะคะของ2กับ3จะมีความคล้ายคลึงกันตรงที่เขาจะเป็นแปรง2ด้านเหมือนกันนะคะอันนี้ของ2นี่ของ3เป็นแปรง synthetic ทั้งคู่นะคะคือเรียกว่าจับก็ดูรู้เลยว่าเป็นขนพลาสติกอะไรแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นขนกระรอกไม่ได้เป็นขนกระต่ายขนมิงอะไรมาจากไหนนะคะคือเรียกว่าไม่มี animal cruelty ว่างั้นเถอะนะคะสำหรับ palette ที่ชอบทำไมถึงชอบ2กับ3มากกว่านะคะให้คุณดูสีนิดนึงคือ palette ที่2เนี่ยเป็น palette ที่รู้สึกว่ามีสีที่เหมาะกันกับผิวเหลืองแบบเอเชียอย่างของพิมพ์นะคะคือสามารถที่จะแต่งลุคแบบนี้มีทั้งน้ำตาลเทาทองนะคะแล้วก็รวมไปถึงที่สำคัญที่สุดเลยคือมีสีดำที่อยู่ตรงปลายตรงนี้นะคะคือสี black out เพราะว่าการที่แต่งหน้าเดี๋ยวบางทีเราต้องการสีดำเข้มนะคะมาเซตนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์หรืออยากจะเขียนเป็น หรือว่าเอาเจ้าตัวนี้มาจุ่มน้ำนะคะแล้วก็เขียนเป็นอายไลเนอร์เองเลยเช่นก็ได้เช่นกันนะคะมันทำให้ลุคเนี่ยมันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะส่วนเจ้า palette เบอร์3เนี่ยนะคะจะเป็นสีออกโทนแบบ ชมพูนูดไปนูดมานูดมานูดไปนะคะเป็นสีซ้ำๆกันในความรู้สึกพิมนะเป็นอะไรที่แบบซ้ำกันอย่างยิ่งยวดคือแบบ3สีนี้น่าจะกรุ๊ปกันได้3สีนี้น่าจะกรุ๊ปกันได้อะไรแบบนี้นะคะมันทำให้รู้สึกว่าซื้อมาแล้วรู้สึกเหมือนมีแค่ 2-3 สีจริงๆแล้วไม่ได้ใช้อะไรได้มากมายนะคะมาสวยกันอยู่2สีสุดท้ายเนี่ยคือ Dark Side กับ Black Heart นะคะ Dark Side เนี่ยเป็นสีที่แบบว่าออกมาแล้วมันเวลาขัดเบ้าตรงหางตานั้นดูสวยดูนัวมากๆนะคะส่วนสี Black Heart เนี่ยจะเป็นสีม่วงอมดำแล้วก็มีประกาย glitter นะคะซึ่งสามารถนำมาเซตอายไลเนอร์อะไรอย่างนี้ก็พอได้เช่นกันแต่ว่ามันก็จะไม่ดูคมเข้มสุดขีดเหมือนเวลาที่คุณใช้ Black Out อะไรประมาณนี้นะคะสอง palette นี้มีความคล้ายคลึงกันตรงที่มีสีที่ใช้ในการไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะเหมือนกันนะคะอยู่ตรงปลายสุดนะคะโดยที่ถ้าเกิดว่าเป็น palette เบอร์3เนี่ยจะเป็นสีที่ชื่อว่า Strange นะคะแล้วก็มีความจะเป็นสีที่มีความขาวมากกว่าสี Foxy ของ palette นี้สีนี้เนี่ยจะออกดูเหมือนกับ warm กว่านะคะจะดูแบบเหลืองๆมีความเหลืองมากกว่านะคะสีเนี่ย palette นี้จะออกสีออกชมพูแดงๆออกจะเป็นแบบ palette ที่ออกสีร้อนนะคะเพราะนั้นเรียกว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อเป็น2 palette นี้นะคะคือเป็นเบอร์2กับเบอร์3คือคุณจะได้โทนออกโทนเย็นกับโทนร้อนนะคะโทนเย็นกับโทนร้อนบวกกันผสานกันนะคะทำให้สามารถใช้ได้แต่งได้หลายลุคมากทีเดียวนะคะสำหรับตัวพิมเอง ความคิดเห็นสำหรับเจ้า palette Naked 3 ตัวนี้นะคะพิมสิ่งที่พิมชื่นชอบในความโดดเด่นของเขาก็คือว่าเขา ถ้าคุณแต่งหน้าด้วย palette นี้แล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะ blend กระจายกระฉูดยังไงใช้หลายๆสีอะไรต่อมีอะไรก็ตามนะคะลงจนแน่นแล้วอะแต่ว่าตาของคุณมันก็จะยังดูแบบ soft ๆนัวๆอยู่ดีนะคะทำให้คุณสามารถจะเลือกสีแก้มสีปากอัดเต็มที่ได้เลยนะคะเรียกว่าเลือกได้เต็มที่แต่ถ้าเกิดเป็น Naked 1 กับ Naked 2 ถ้าเกิดคุณลงอัดแน่นมากๆอย่างเงี้ยค่ะสีที่มันเป็นโทนนั้นของเขาเนี่ยมันทำให้เวลาคุณลงแก้มลงปากเนี่ยจะต้องพร่องไปบางเขาเรียกบางโทนนะคะไม่สามารถจะลงให้มันสวยได้งามได้มากนะสำหรับ Naked 2 ลืมบอกไปถ้าเกิดคุณซื้อ Naked 2 Naked 2 จะมาพร้อมกับลิปกลอสอันเล็กๆอันหนึ่งนะคะสำหรับ Naked 3 นะคะสิ่งที่เขาแถมมาด้วยนะคะจะเหมือนกับของ Naked 1 คือแถมเป็น Urban Decay Primer Potion นะคะแต่ไม่ได้มาเป็นหลอดแบบที่เขาตอนนี้เขาขายแบบเนี้ยแต่จะมาเป็นแบบลักษณะหน้าตา sample แบบนี้นะคะซึ่งมีมาทั้งหมด4 สีด้วยกันนะคะคือ Original Eden Sin แล้วก็ Anti Aging นะคะคือถามบอกว่ามันใช้ต่างกันไงมันก็คือ Eyeshadow Primer นั่นแหละนะคะเสมือนกับที่เดี๋ยวนี้คุณใช้พวกที่เป็น Eyeshadow Cream ทั้งหลายลงเป็น base ก่อนหรือใช้พวกแบบ Jumbo Pencil อะไรพวกนี้นะคะไม่ต่างกันเพียงแต่ว่ามันก็จะมีสีโทนที่ต่างกันไปนิดๆนะทำให้เวลาที่คุณอยากจะแต่งหน้าเข้มหน่อยคุณอาจจะอยากลงสี Sin อะไรเงี้ยอยากสีอ่อนหน่อยอาจจะอยากลง Eden อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าสี Original ก็ว่ากันไปนะคะคือแบบลงแล้วมันดูเหมือนไม่ค่อยมีสีนะสำหรับราคาขายของ Naked ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นราคาเดียวกันนะคะถ้าเกิดคุณดูใน Sephora หรือดูในเว็บไซต์ของทาง Urban Decay นะคะอยู่ที่52 US ดอลลาร์นะคะแต่เวลาที่คุณซื้อที่เมืองไทยก็ขึ้นอยู่ว่าคุณไปซื้อที่ร้านฮิ้วร้านไหนนะคะได้ราคาดีมากน้อยอย่างไรนะคะเท่าที่เคยเห็นก็จะ range ตั้งแต่ 2,000 up นะคะบางร้านขูดกันสุดๆก็แบบเกือบจะชน 3,000 บาททีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อก็แนะนำว่าให้เลือกซื้อกับร้านที่คุณ มั่นใจได้นะคะว่าขายของแท้นะคะอย่าไปแบบร้านไหนก็ได้แล้วก็ไปสั่งทีเดียวเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะแนะนำให้ลองสั่งชิ้นเล็กๆน้อยๆก่อนเลยประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้นะคะ Naked 3 นี้เนี่ยพิมพ์ได้มาจากร้านพี่ตุ๊กนะคะตุ๊กสไตล์นะคะก็เป็นร้าน นี้ร้านเดียวนะขณะนี้จนถึงบัดนี้หลังจากทำป้าพิมพ์มา3 ปีนะคะก็เป็นร้านเดียวที่แบบว่า ซื้อด้วยแล้วก็มั่นใจได้ว่าได้ของที่ดี ราคาไม่แพงเวอร์นะคะเพราะว่าพี่ตุ๊กไม่ได้ขายแพงเวอร์อย่าง Naked เนี่ยก็ขาย 2,250 บาทมาตลอดไม่ว่าจะค่าเงินขึ้นค่าเงินลงทองตกทองขึ้น <laughs> ก็ขายอยู่ที่ราคานี้นะคะเพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันค่ะอย่างที่แนะนำถ้ามีเงินซื้อแค่ตลับเดียวนะซื้อ1หรือซื้อเบอร์2ถ้ามีเงินสำหรับซื้อ2ตลับซื้อเบอร์1กับ3หรือซื้อเบอร์2กับ3นะคะอย่าไปซื้อ1กับ2คู่กันเลยพิมพ์ว่ามันใกล้เคียงกันมากเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกอันเดียวระหว่าง1กับ2นะพิมพ์ก็จะเลือกเบอร์2 <laughs> นะคะเพราะว่าเบอร์2ที่บอกแหละมันมีสี black out นะคะเราต้องการสีดำเพื่อที่จะเอาสีดำเนี่ยมาเป็นอายไลเนอร์มาอุดไอ้ตรงทั้งหลายนะคะตรง waterline อะไรทั้งหลายของเราให้มันดูอัดแน่นกันไว้ก่อนนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะหวังว่าความคิดเห็นของพิมพ์จะ มีคุณค่าบ้างนะคะเข้าใจว่าหลายๆที่หลายๆคนเขาก็เอามารีวิวกันไปบ้างแล้วนะคะพิมก็อาจจะมาช้านิดนึงแต่มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ